สวัสดีครับ จิปาถะ Channel มีอะไรก็ถ่ายมาแล้วครับ เช้าเช้า ช่วง7 โมงนะครับ แดดก็เริ่มมาแล้วครับ มาชวนเพื่อนๆรดน้ำผักครับผม ช่วงกักตัวอยู่บ้านครับผม ได้ทำแปลงผักเล็กๆนะครับ ตะมุตะมิ นะครับ เป็นผักบุ้งจีนนะครับคะน้าแล้วก็ผักกาดขาวนะครับ3 วันงอกแล้วครับดู แปลงเล็กๆตะมุตะมิ เป็นการออกกำลังกายครับช่วงนี้ออกไปไหนไม่ได้ก็ปลูกผักกินเองครับ ในรอบหลายปีมากเลยไม่เคยทำ ผักเลยครับ ไม่เคยปลูกผักนะครับ ส่วนใหญ่จะซื้อเอาฮะ นี่ครั้งแรกเลยนะครับผม ที่ทำ ผักสวนครัว ผักบุ้งจีนจะได้กินก่อนเพื่อนครับ ไม่กี่วันก็เก็บกินได้แล้ว ผักบุ้งจีนเนี่ย ไม่รู้ว่า ปลูกถี่ไปหรือเปล่าไม่รู้ฮะ หนึ่งซองฮะได้ถึงเยอะแยะดูฮะซองหนึ่ง ซื้อ พันธุ์มาจากตลาดครับซอง ละ10 บาท อันนี้ ว่านใบด่างครับ ว่านยอดขุนพลใบด่าง ขยายพันธุ์ไว้ครับผม ขยายพันธุ์ไว้3 หน่อนะครับ หาดูยากครับไม่มีที่ไหนนะครับไม่เคยเจอนะครับผม นู่นทุเรียน เล็กกำลังงามเลยฮะ เดี๋ยวจะ ทำแปลงผักอีกครับตรงนี้ โรงเรียนนี้ว่างๆเดี๋ยวจะทำแปลงผักอีก ปลูกไว้ครับ ดู ต้นเงาะ ต้นเงาะที่ถูกลมพายุพัดนะครับ ทุเรียนจัดว่างามครับ ดูต้นบุกครับแก่แล้ว วันนี้อากาศ วันนี้ไม่ค่อยมีแสงแดดครับ มีเมฆนะครับแต่ร้อนครับ ร้อนมาก อบอ้าวครับ ช่วงบ่ายฝนน่าจะตก มะเขือพวงก็ ขึ้นเองครับ มะเขือพวง พริกขี้หนูนะครับ ขึ้นเองเท่านั้นแหละ โอเคครับผม ขอบคุณครับ ที่เป็นเพื่อนรดน้ำผักรดน้ำทุเรียนครับผม ขอบคุณสวัสดีครับ